โชค ตื่น โอ้ย สวยแล้วลูกหลา ลุกขึ้นเร็ว หมู่เขาออกจากคอกหมดแล้ว ไปลูกไป ไปหากินหญ้า ลุกลุกลุก
เช้านี้สาวเผินก็พาพี่พาน้องมาปล่อยงัวออกจากคอกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ปล่อยออกจากคอกไว้หน้าคอก คุณมาลีก็สิย่างออกมาก่อนหมู่ จากนั้นตามด้วยคุณกำไล ส่วนฮุนเซนน่ะเหรอ ออกแต่ก่อนหมู่พู้นจ้า
สาวเผินก็สิบ่ปล่อยงัวขึ้นโคกเนาะจ้า พอดีสามีเพิ่นไปธุระ เพิ่นเกี่ยวหญ้าไว้ท่า มื้อวานนี้เกี่ยวไว้เต็มรถคือจั่งพี่น้องเห็นนี่แหละจ้า สาวเผินก็สิเอาไว้หน้าคอกแบบนี้ ให้เพิ่นกินบุฟเฟ่ต์หมดมื้อจั่งซี้ พู้นจ้าพี่น้องจ๋า นำโชคของสาวเผิน หัวแต่ย่างออกมาลุนหมู่ เพิ่นตื่นสวยกว่าหมู่จ้ามื้อนี้ ตื่นมาแล้วบ่ทักทายบ่เว้ากับไผพี่น้อง เอาหัวซุกเข้าไปในหญ้าแล้วก็มุดกินแบบนี้เลย จั่งแม่นเพิ่นกินเก่งคักนำโชคนี่ บ่นั้นหุ่นเพิ่นสิแบบนี้บ่ เบิ่งสวงเพิ่นพี่น้อง แน่นตึกเลย พักผ่อนแหน่เด้อลูกหลา